เรามาดูการต่อประกอบกระดานครับ กระดาน
อันนี้เข้านะ ไม่เอาไม่เอาเบ้าไม่ที่เมื่อกี้นะ
กระดานอยู่ประมาณสิบตัวครับก็ต่อไปแล้วสองตัว เผื่อมีมีรูอยู่สี่รูห้ารู สามรูแกะแกะออกให้หมดดิแกะตัวนี้เพราะมันมีรูล่างมันเจาะอยู่รูล่างเนี่ยรูล่าง
ในคัตเตอร์
ตัวนี้รูล่างรูนี้กับรูนี้ใช้กับอ่า ตัวยึดยึดโครงนะครับยึดโครงสี่เหลี่ยม
ไอ้เหี้ยมัน มันเหนียวมัน
ส่วน รูบนก็เป็นตัวยึดกระดานนะครับ
คิดมันดูเมื่อกี้
ก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัว
เดี๋ยวเป็นช่องมัน
น็อตสี่ตัวนี้ยึด ยึดกระดานตัว โครงสี่เหลี่ยมตัวยึดอ่าขาตั้งนะครับ ยึดขาตั้งสี่ตัวนะครับใช้ก็คือน็อตสี่ตัวนี้ ส่วนน็อตตัวนี้นะครับไว้ล็อกกระดาน จุดนี้ ยึดกระดานเพื่อปรับให้กระดานหมุนขึ้นหมุนลง ส่วนรูบนนะครับไว้ยึดกับกระดานเฉยๆครับ ตัวยึดกระดาน ก็อยู่ประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้ต่อเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ โดย เด็กนักเรียนนักศึกษาครับมาช่วยต่อถ้าต่อคนเดียวคงจะลำบากครับต้องมีคนยึดอยู่สี่คน ยึดน็อตน็อตสี่ตัวก่อนอยู่ด้านล่าง
ไอ้แย่งกันดิได้ทุกคน
อย่าลืมหันตัวนี้ออกมานะครับตอนนี้จะอยู่ด้านในสองตัว มีอยู่หกรูนะครับ น็อตมีอยู่ น็อตยึดสี่ตัวด้านล่าง ยึดแน่นนะครับตัวนี้ยึดแน่น ก็กำลังประกอบครับ ชิ้นแรกออกจะลำบากครับชิ้นสองก็สบายใช่ไหม ครับ ก็ ยกกระดานใส่นะครับ
แต่นั้นมันนี่เนี่ยเฮ้ยไอ้ดูไอ้ตรงนั้นนี่แหละ เฮ้ยได้ปะต้องคลายปะได้แล้วได้แล้วได้นะ มาเน็ต
เข้าง่ายนะครับแล้วก็ใช้ตัวล็อกยึดตัวหัวน้ำดำ ยึดตรงมุมนะครับก็ถือว่าเป็นเสร็จ การขันเข้า
ไม่ตรงตรงตรงนี้
ไม่ยกไปเรียง ยกไปเรียงอ่าเรียงเรียงข้างๆกัน เดี๋ยวไปเกะกะทางเดินครับ โอเค ประกอบเสร็จแล้วครับ เสร็จสมบูรณ์หนึ่งตัว ครบเป็นสามตัวครับ มีทั้งหมดอยู่สิบตัว โอเค แล้วก็อย่าลืมล็อก ล็อกขาตั้งให้แน่นนะครับ โดยมีประแจเบอร์สิบสองนะครับ